สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวแชมพูสมุนไพรที่จิ๊ดทำใช้เองนะคะ เป็นแชมพูสมุนไพรใบหมี่อัญชันมะกรูดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะสระให้ดูตอนนี้เลยนะ จะบอกว่านี้ก็คือสีของอัญชันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช้สารกันเสีย ไม่ใช้สี ไม่ปรุงแต่งไม่มีแอลกอฮอล์อะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะคะใช้ เอ็น แปดพัน นะเป็นหัวเชื้อในการทำความสะอาดนะคะ ใช้แค่ เอ็น แปดพัน ตัวเดียวเลย แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ฉะนั้นแชมพู เพราะฉะนั้นแชมพูจะต้องใส่ตู้เย็นนะทุกคน อันนี้ก็คือเห็นไอน้ำไหม กล้องมันมองไม่ชัดเนาะ ก็คือเทอย่างนี้เลยนะ คืออ่ะเดี๋ยวเทให้ดูก่อน <laughs> มันก็จะแบบนี่ใส่หัวอย่างนี้เลย คือมันไม่ข้นนะ มันไม่ข้นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารข้นหนืดนะคะ ถ้าแชมพูตามท้องตลาดทั่วไปคือใส่สารข้นหนืดเนาะ อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นน้ำๆเลยแหละ เพราะมันเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ อ่ะ จะบอกว่าฟองเยอะมากทุกคน ก็คือ นี่สระให้ดูสดๆแบบเรียวๆเลยนะคะ คลิปนี้ยอมเปียก <laughs> เพราะว่าสระแบบนี้ก็คือเปียกแน่นอนนะ อ่ะดูนะ ฟองเยอะ หอมทุกคน หอมมะกรูด ดูดิฟองเยอะมากเลยทุกคน ดูดู <laughs> เทนิดเดียวนะคะ ทีนี้ตอนสระเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะฟองมันเยอะ เราไม่ต้องใช้ไม่ต้องใส่สารเพิ่มฟองใดๆเลยนะ ทุกคนก็คือแค่หัวเชื้อ เอ็น แปดพัน ตัวเดียวเนี่ยทำให้ฟองเยอะได้ขนาดนี้ แล้วก็เป็นฟองจากใบหมี่ด้วยนะทุกคน ใบหมี่เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ทำให้ผมนุ่มสลวยนุ่มลื่นนะคะ แล้วผมจะดูมีน้ำหนักมากเวลาผมเราแห้งแล้วเนี่ย พอมาสัมผัสที่คอเราอ่ะ จะรู้สึกได้เลยนะว่าผมมันนุ่มลื่นนะคะ ทุกคน เนี่ยเออแบบโอ๊ยฟองเยอะมาก แต่ว่ามันฟองมันเยอะก็อย่าใส่เยอะนะทุกคน <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปใส่สารเพิ่มฟองเลยนะทุกคนเออ อันนี้ก็ว่าจะส่งไปให้น้องนะคะ มีน้องเออบอกว่าเออ พี่จี๊ดส่งแชมพูพี่จี๊ดมาให้ลองใช้หน่อยอ่ะเดี๋ยวจะส่งไปให้ลองใช้นะคะน้องนะ แล้วก็จะส่งไปให้หลายคนอยู่นะ ให้ไปลองใช้นะคะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากัน ไม่ชอบไม่ต้องมาสั่งนะคะ อันนี้เดี๋ยว หอมอโรมาหอมผ่อนคลายมากทุกคน แต่ทีนี้จะบอกว่าตอนที่เรากำลังสระอยู่นะคะ แล้วก็ตอนที่ล้างผมออกแล้วอ่ะ อย่าตกใจนะ ใครที่เอาไปใช้นะคะ ผมมันจะแข็งจะกระด้าง ตอนที่ยังเปียกอยู่จะแข็งจะกระด้าง แต่พอผมแห้งแล้ว มันจะนุ่มลื่นขึ้นมาทันทีเลยทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะ เอ้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ พอผมแห้งแล้วมันจะนุ่มค่ะ นุ่มลื่นโดยที่เราไม่ต้องใช้ครีมนวดผม ไม่ต้องใช้นะคะ ครีมนวดผมนะเปลือง นี่ใบหมี่ของเรานี่แหละคือครีมนวดผมนะคะ จินไม่เคยใช้ครีมนวดผมมาเป็นสิบปีแล้วนะ <laughs> ส่งไปให้ ทุกคนหลายๆคนเพื่อนๆนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยบอกอีกที แต่ว่าย้ำเน้นย้ำเลยนะว่ามันต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสารกันเสียต้องแช่ตู้เย็นเท่านั้น ห้ามลืม ถ้าลืมแช่ตู้เย็นมันจะเสีย เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะ แต่ถ้าเสียแล้วจะรู้ได้ยังไงก็คือกลิ่นมันจะเปลี่ยนนะคะ จากกลิ่นหอมมะกรูดมันจะกลายเป็นเหม็นมะกรูดเลยเคยแล้วนะคะย้ำเลยนะว่ามันต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสารกันเสียต้องแช่ตู้เย็นเท่านั้น ห้ามลืม ถ้าลืมแช่ตู้เย็นมันจะเสีย เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะ แต่ถ้าเสียแล้วจะรู้ได้ยังไงก็คือกลิ่นมันจะเปลี่ยนนะคะ จากกลิ่นหอมมะกรูดมันจะกลายเป็นเหม็นมะกรูดเลยเคยแล้วนะคะสระวันเว้นวันก็ได้สระทุกวันเลยได้ยิ่งดี วันเว้นวันก็ได้เพราะมันอ่อนโยนนะคะอันนี้ก็คือให้ลูกใช้นะคะ ให้ลูกชายวัยเจ็ดขวบใช้นะคะ ทั้งสบู่แล้วก็แชมพูเลยนะคะ ลูกชายก็ใช้ก็ชอบนะคะ อ่อนโยนมาก เพราะนั้นสระได้ทุกวันเลยยิ่งดี แต่ถ้าใครทิ้งไว้สักสองวันสามวันอาจจะคันหน่อยนะ เพราะมันจะคันมะกรูดนะคะ มันมีมะกรูดอยู่ครึ่งลูก แล้วนอกนั้นก็ใส่น้ำมันของผิวมะกรูดนะคะ ใส่เยอะไม่ได้มะกรูดมันจะคันนะคะ ทุกคนจิ๊ก็ใส่แค่ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ฝานเอาเปลือกผิวของมะกรูดเนี่ย เพื่อให้ได้น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดมันก็จะเป็นอหอมอโรมานะคะ หอมน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดก็จะได้เป็นแชมพูสมุนไพรกลิ่นมะกรูดนะคะ หอมมากๆเลย เอาไปลองใช้ดูนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกด้วยนะ